เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับผมอยู่กันในแมปบ้านพักตากอากาศออมอนนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับจูฮู มาเริ่มปั่นไฟกันเลยนะครับ ฆาตกรตัวอะไรเราก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยฆาตกรตัวอะไร เฮ้ยตัวกระต่ายหรือเปล่ามีเสียงฮึมเพลงมาตะกี้นี้ น่ากลัวจริงๆอย่างว่าคงเจอเพื่อนแล้วสินะเนี่ยด้านซ้ายมือมีขาแมงมุมกระดิกกระดิกด้วย สงสัยเจอเพื่อนแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเราปั่นไฟแบบเนียนกิฟกันเลยดีกว่า ปั่นไฟไปเลยแบบเนียนๆจึ๊บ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  ฆาตกรยังไล่เพื่อนไม่เจอตีเพื่อนแล้วหนึ่งแผล เรียบร้อยเพื่อนโดนเลยฮ่าฮ่าฮ่า เราปั่นไฟต่อให้เนียน ตัวผมอย่างเท่เลยครับทุกคนมีแว่นดำด้วย จึ๊บ skill check เรียบร้อยใส่แว่นดำ มาหญิงสาวในชุดแว่นดำ ผมว่าคงไม่ เอ เอฟ เค นะ ดื้อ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  ซึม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  ชื่อดื้อดื้อดื้อดึมชึมเจอเครื่องปั่นไฟอีกครั้ง ไม่อยากปั่นไฟเลยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะกับการปั่นไฟ ดูแล้วฆาตกรตัวอะไรไอตัวกิ้งกล่องแก้วนั่นเองทุกคน โอ้ยมาแล้วเพื่อนมาปั่นไฟกันดีกว่า มาเลยยู มามามาเพื่อนไม่มาเราก็ปั่นคนเดียว เรียบร้อยนอนแล้วหนึ่งคน เพื่อนกำลังปั่นไฟอยู่อีกหนึ่งคน กว่าจะมาถึงเราเครื่องนี้ก็เสร็จพอดีนะครับทุกคน เราปั่นไฟกันต่อเลยดีกว่า ปั่นไฟไปแบบยับยับไปเลย ฟืบแขวนเพื่อนแล้ว อยู่ตรงนู้นที่ไกลแสนไกลฮ่า ฟืบนี้กด skill check ไปเลยสามร้อย จืดดื้อ ตึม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  ตึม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  มีคนช่วยเพื่อนแล้วนะครับจังหวะนี้ ผมว่าเราปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วไปวิ่งเล่นกับฆาตกรกันดีกว่ามันไม่ค่อยสนุกเลยกับการปั่นไฟคนเดียวนะครับ ต้องปั่นไฟกับเพื่อนสิถึงจะสนุกได้แต้มเยอะด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ข้างหลังนี้เป็นกองไฟโอ้โห กองไฟท่ามกลางหิมะไม่ดับด้วยสุดยอดไปเลย ฆาตกรวิ่งอยู่แถวนี้ด้วยทุกคนได้เครื่องนี้เสร็จพอดี เราไปส่องไฟช่วยเพื่อนกันดีกว่า เร็วๆเครื่องนี้เสร็จเร็วๆโอเคเสร็จแล้ว ไหนอยู่ตรงไหน รอส่องไฟกันเลยดีกว่า เพื่อนร้องโหยหวนอยู่ตรงนี้ ฟืบ โอ้ฆาตกรไล่โหดจริงๆด้วย โดนแน่เพื่อน เพื่อนเอ๋ยนายโดนแน่ เรียบร้อย โอ้โดนแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่มี Dead Hard อ่า โดนเลยทุกคน เรางง โอ้โห มันอุ้มเราก่อนเลยทุกคน แย่จริงๆ เฮ้ยมีเพื่อนพยายามส่องไฟช่วยด้วยนะครับ ฟืบ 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 กด spacebar เรียบร้อย โดนแขวนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูมันช่วยเพื่อน โอเค เพื่อนคนนั้นลุกแล้ว มาช่วยเราหน่อยครับทุกคน ใครก็ได้ขอคนหนึ่งช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ โดดลงมาแล้ว โอเค พระเอกของเราของงานมาแล้ว ยูฮู สวยงามมาก เรียบร้อย ฮิวเลยครับ นั่นแหละ เราฮิวก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งส่องไฟกันดีกว่า ไม่ปั่นแล้วไฟ ไร้สาระมาก การปั่นไฟคือการไร้สาระนะครับทุกคน คนจริงเขาต้องวิ่งเล่นกับฆาตกร ฟึบ เพื่อนปีนเข้าไปแล้ว เฮ้ย มันมาทางเรา เอาไม่ตีด้วย ไม่ตีเราด้วย เอา โหดจริงจัง โหดจริงจัง ถ้าเป็นเมินเราเหรอ เมินเราจริงๆด้วย จิบจืดบจืดบจึง อุ้มแล้วโดนแน่ เรียบร้อย ส่องไฟบอด ตาบอด เรียบร้อย โดนหนึ่ง step ฮ่าโดนเลยสมน้ำหน้า ข้อหาลุกไม่ยอม อุ้มไม่ยอมมองนั่นเอง มันไล่เราแล้ว จึบ จืดบจืดบจึง เราโดนไล่แล้ว แต่แนวต้องโดนตีหนึ่งทีนะครับ ฟึบ โอ้โดนตีกลางหลัง หลังแอนเลยทุกคน ตรงนี้ไม่มีไม้เลย แย่แล้ว ทำไงดี มันตามจูดเรามาจิตจิต ไม้ตรงนี้ไม่มี โอเค มี Dead Hard อยู่นะครับ ไปบ้านเล็กกันเลยดีกว่า มาตามเรามาไหม โอเค ตามมาด้วย ชึบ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  เรียบร้อย stun ไปเลย หนึ่ง step โดนไปหนึ่ง step งง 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 หาเราไม่เจอ งง งงเลย งง เอางง งงเลย หายไปเลย งง เรียบร้อย หาไม่เจอ ฮ่าฮ่า เจอวิชาพรางตัว ฝืบเหล่า Dead Hard ถูกเวลานะครับทุกคนโดนตีไม่เป็นไรนะครับ รอ Dead Hard cooldown ไม่รู้ว่าปรับใหม่มันเป็นยังไงนะครับผม Dead Hard เนี่ย แต่โดนแต่เท่าที่ผมโดนมาก็คือเราต้องโดนแขวนก่อนหนึ่งครั้งนะครับ Dead Dead Hard ถึงจะใช้ได้นะครับผม จึ๊บจึ๊บ ได้ยินเสียงเพื่อนร้องอยู่แถวนี้ โอเคฆาตกรอยู่แถวนี้จริงด้วย แกะโทเทมกันเลยดีกว่า มีเพื่อนเพื่อนก็ไม่ปั่นไฟด้วยเรียบร้อยแล้วใครจะปั่นล่ะทีนี้ ไม่มีเพื่อนปั่นไฟเลยสักคนเดียว มองซ้ายมือนะครับทุกคนถ้ามีเครื่องปั่นไฟจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ปั่นไฟนะครับ โอเคเพื่อนหิวให้เราก่อนสวยงามมากเพื่อน หิวเลยหิวเลยแต่ฆาตกรมันอยู่แถวนี้นะเพื่อนระวังนะเพื่อน ยูฮู เชดโด เพื่อนโหด แล้วเราก็หิวให้เพื่อนนะครับ ผัดกันหิวมันมาแล้วเราไม่บังให้หรอกเพื่อน รอรอรอจังหวะจังหวะนี้แหละโดน โดนไปหนึ่ง step โดนไปอีกหนึ่ง step โดนไปอีกหนึ่ง step ยืนนิ่งก็โดนส่องไฟรัวๆส่องไฟรัวๆดิครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยโดนเลยฮ่าฮ่าฮ่า งงงงฆาตกรงง กี้ฉันทำอะไรลงไปฆาตกรบอก คงงงละสิ เฮ้ยมาแล้วอยู่ข้างหลังเรานี่เอง ติงติงติงแนวติงแนวติงแนวโอ้โดนเลยกลางหลัง เรียบร้อยโดนกลางหลังกลางใจฟืบโอ้ เรียบร้อยเราแม่งจบเลย อุตส่าห์ช่วยคนอื่นไว้ตั้งเยอะ เพื่อนพยายามจะช่วยเรา <laughs> เรียบร้อยโดนไปหนึ่งแผลเพื่อนเอ๋ย นายโหด ฆาตกรสายโหด ถ้าบล็อกอีกทีหนึ่งผมว่าน่าจะหลุดนะเนี่ย ใกล้จะหลุดแล้วอีกนิดเดียวเองเสียดายจริงๆโอเคเพื่อนปั่นไฟกันอยู่สองคนนะครับ อีกคนหนึ่งน่าจะจุกโอเคเรียบร้อยวงแตก มาช่วยเราเร็วเพื่อน มาช่วยเราเร็ว ฟืบโอเคเพื่อนลากไปแล้วอีกคนหนึ่งทำอะไร อีกคนหนึ่งมาช่วยเร็ว มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อยครับจู้ เรียบร้อย สวย ฟืบโอ้ตีเราเต็มๆเลย รอรออุ้มรออุ้มรออุ้ม รออุ้ม รออุ้มนะครับ ไปเลยไม่อุ้มใครด้วย ไม่ยอมกลับมาอุ้มอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมเหรอไม่รู้สิ ทำไมไม่อุ้มล่ะ อุ้มเลย อย่างนั้น โดนโดนโดนอีกหนึ่ง step โดนอีกหนึ่ง step ฮ่าฮ่า สมน้ำหน้า อุ้มไม่ดูเวลาสมน้ำหน้างงงง ฆาตกรงงสงสัยเราจะถึง ยอมโดน จะได้แทงหลังนะครับทุกคน แทงหลังเรายังมี cooldown อยู่ ฟึบแทงหลังวิชาแทงหลังอ่าเรียบร้อยแทงหลังว่าว จบเลยเราสู่สุคติแล้วทุกคนลาก่อนนะครับ จิ๊บจิ๊บ โอ้ ลาก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับจูฮูลาก่อนแบล ไปดูแต้มกันหน่อยดีกว่าทุกคนก่อนจะลากันไปดูแต้มกันหน่อยดีกว่า แต้มช่วยเราต้องเยอะมากๆแน่ๆเลยแล้วส่องไฟช่วยเพื่อน ฟืบโอ้ได้แต้มบวกหนึ่งด้วยเสียเสียไฟฉายไป โอ้ได้แต้มตั้งสองหมื่นสามเนี่ยทุกคนดีเลยฮ่าฮ่าไปแล้วครับยู